สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ NBT ทั่วไทย เสาร์อาทิตย์พบกัน ห้าโมงครึ่ง หลากหลายเรื่องราวทั่วไทยเข้าใจง่ายเข้าถึงทุกพื้นที่กับดิฉันมิวสิกนิชาพัฒน์ค่ะ คุณผู้ชมคะ เรายังคงติดตามความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาลิงในตัวเมืองลพบุรี แนวทางและภาพรวมการแก้ปัญหาก็คือการจับลิงเข้ากรง คัดกรอง ทำหมัน และนำปล่อยในสวนลิง ที่ถูกสร้างขึ้นเป็นกรงขนาดใหญ่สำหรับดูแลลิงโดยเฉพาะขณะที่แผนจับลิงยังคงดำเนินอย่างต่อเนื่องค่ะ รอบนี้เจ้าหน้าที่กำหนดแผน สิบ วัน คือวันที่ ห้าถึงสิบห้า มิถุนายน ส่วนลิงชุดแรกๆที่ถูกจับเข้ากรงสวนลิง จากการสังเกตพฤติกรรมพบว่าไม่ก้าวร้าวและมีสุขภาพแข็งแรงดีค่ะ การให้อาหารลิงโดยที่เจ้าหน้าที่สามารถส่งอาหารให้และลิงสามารถหยิบได้จากมือโดยที่มันไม่มีพฤติกรรมก้าวร้าวเหมือนอยู่ข้างนอก เป็นส่วนหนึ่งของการตรวจสอบพฤติกรรมลิงในสถานอนุบาลลิง หรือสวนลิงโพเก้าต้น เทศบาลเมืองลพบุรี หลังจากลิงเหล่านี้ถูกจับจากในเมือง ผ่านกระบวนการคัดกรอง ทำหมัน พักฟื้น แล้วถูกปล่อยเข้าบ้านหลังใหม่หรือสวนลิงและจากการตรวจสอบภายภาพรวมนะคะ พบว่าลิงมีสุขภาพแข็งแรง มีอาหารเพียงพอ ซึ่งแผนปฏิบัติการจับลิงชุดใหญ่ในเขตเทศบาลจังหวัดลพบุรี เป็นการทำงานร่วมกันของเจ้าหน้าที่หลายฝ่าย ภายใต้กองอำนวยการ ศูนย์สนับสนุนการบริหารจัดการและเคลื่อนย้ายลิงจังหวัดลพบุรี มีเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันจับลิงในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีการจับลิงในรอบนี้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ตั้งเป้าจับลิงให้ได้ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ตัว เน้นลิงที่อาศัยตามตึก ก่อกวน สร้างความเดือดร้อนรำคาญ ซึ่งเป็นคนละจุดและคนละฝูงกับลิงที่จับได้รอบแรก และเมื่อนำไปปล่อยเข้ากรงสวนลิง มีการแยกกรงกับลิงชุดแรก เพื่อป้องกันมันทำร้ายหรือกัดกัน ขณะที่การจับลิงวันนี้เป็นการจับต่อเนื่องเป็นวันที่ ห้า แล้ว เจ้าหน้าที่ตั้งกรงจับลิงในโซนร้านชโยวานิช โซนตลาดมโนรา โซนโรงแรมเอเชีย และร้านเซ้งเฮง ตามแผนก็คือจะจับลิงไปจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน เจ้าหน้าที่ระบุว่าการจับลิงทุกรอบมีกระบวนการเหมือนกันก็คือคัดกรอง วางยาสลบ ชั่งน้ำหนัก ขึ้นทะเบียนประวัติ เก็บตัวอย่างเลือด ทำหมัน และสร้างรอยสักเพื่อทำสัญลักษณ์ประจำตัวลิง นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีระบุว่าลิงที่ถูกจับมาทั้งหมดเป็นการดักจับแบบยกฝูง มีทั้งทำหมันแล้วและยังไม่ได้ทำหมัน ลิงทุกตัวเมื่อผ่านขั้นตอนต่างๆ ตามที่กรมอุทยานกำหนดแล้วจะถูกแยกเข้ากรง แต่มีลิงบางส่วนยังไม่ถูกปล่อยเข้ากรงสวนลิง และต้องดูแลเป็นพิเศษ อย่างเช่น ลิงแม่ลูกอ่อนที่มีลูกเกาะอกต้องให้นมลูก และลิงที่ตั้งท้อง นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีระบุว่าเป็นเพื่อให้การแก้ไขปัญหาลิงอย่างต่อเนื่อง ทางเทศบาลมีแผนสร้างและขยายกรงลิงหรือสวนลิงในระยะที่สอง ใช้งบประมาณ ยี่สิบหก ล้านบาท คาดว่าประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี กรงลิงเฟสสองจะสร้างเสร็จ และจะสามารถรองรับลิงได้นับพันตัวค่ะ